อ่ะ สวัสดีนักเรียนห้าทับสามนะคะวันนี้เราจะเรียนกันในรายวิชาออกแบบนะคะ ในคาบเรียนที่สองนะคะวันนี้เป็นวันอังคารที่สิบห้าธันวาคมนะคะในช่วงนี้นะคะก็มีข่าวการแพร่ระบาดเนาะที่บริเวณตลาดอ่างทองนะคะซึ่งโรงเรียนก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าถ้านักเรียนไปที่บริเวณนั้นนะคะให้งดมาโรงเรียนนะคะสังเกตอาการและเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเราแจ้งครูที่ปรึกษานะคะก็นับเป็นเวลาเรียนให้นะคะ อ่ะทีนี้ วันนี้นะคะกิจกรรมของเราจะไม่มีดูวิดีโอเนื่องจากว่าบทที่หนึ่งเราได้ดูคลิปจบหมดแล้วนะคะแต่จะมีกิจกรรมที่จะให้นักเรียนทำร่วมกันอยู่สองกิจกรรมให้ทำเลยนะคะจะได้ไม่มีการบ้านกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนเปิดไปที่กิจกรรม ไอ้แป้งโทรทำไมอีกแล้วนะ หรอไม่ได้ยินเสียงแล้วหรอ เปิด ฮัลโหล จ้ะ อ๋อจะถามข้อมูล ที่บอกว่าอยู่สามคนอ่ะอายุศูนย์ถึงสิบแปดปีมีคน แล้วอ่าห้าสิบเก้า ไม่เกินห้าสิบเก้า สิบหกถึงห้าสิบเก้า แค่นั้นใช่ไหม อ่ะโอเคนะคะ แซวหรอ อ่ะกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะลืมต่ออันนี้ให้พวกในห้องดูอีก อ่ะมายัง โอเค กิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง เราทำไปแล้วใช่ไหมคะที่เราช่วยคุณสมาร์ทหาจุดคุ้มทุนไปนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะจะให้นักเรียนเนี่ยดูนะคะเนื้อหาประกอบในหน้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะและทำกิจกรรมในหน้า ยี่สิบเอ็ด ก็คือกิจกรรม หนึ่งจุด จุดสอง นะคะ หนึ่งจุดสอง เราจะช่วยคุณสมาร์ทวางระบบน้ำนะคะในฟาร์มที่ปลูกมะเขือเทศนะคะนักเรียนลองดูนะคะเขาเนี่ยสมมุตินักเรียนและเพื่อนอีกสามคนแต่เราไม่มีเพื่อนนะคะก็คือทำใครทำมันนะคะเพราะว่าตอนนี้มันออนไลน์ onsite ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นงานที่ทำจะเป็นงานเดี่ยวนะคะสมมติว่านักเรียนจะต้องช่วยนะคะทีมออกแบบนะคะช่วยนายสมาร์ทเนาะ ออกแบบฟาร์มอัจฉริยะนะคะให้นักเรียนวางแผนการวางระบบน้ำในโรงเรือน สำหรับปลูกมะเขือเทศของนายสมาร์ทนะคะแล้วทำการตอบคำถามสามข้อ น่าจะเสร็จนะคะในค่าข้อที่หนึ่งนักเรียนต้องการข้อมูลอะไรบ้าง เราต้องฝึกวิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานักเรียนจะวางระบบน้ำข้อมูลที่นักเรียนมีคืออะไรบ้างคะ ต้องรู้พื้นที่ปะ ถูกไหมต้องรู้พื้นที่ใช่ไหมคะต้องคำนวณพื้นที่ให้ได้เพื่อที่จะได้ไปคำนวณระบบท่อว่าต้องซื้อท่อยาวเท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่ใช่ไหมคะอ่ะต้องรู้อะไรอีก อ่ะความรู้ด้านเทคโนโลยีที่จะให้เป็นระบบน้ำหยดอัตโนมัติอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือตั้งเปิดปิดเวลาอันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียนักเรียนนะคะแต่ว่าสามารถอ่านข้อมูลประกอบเพิ่มเติมได้ตั้งแต่หน้าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะ ข้อต่อมาค่ะอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการวางระบบน้ำมีอะไรบ้าง อันนี้ก็ต้องรู้อ่ามีท่อ พี วี ซี ถ้า นักเรียนเก่งถึงขั้นว่าสามารถระบุได้ว่าขนาดของท่อควรจะเป็นเท่าไหร่ดีไหมคะ ดีอ่ะครูถามนักเรียนเนาะถ้านักเรียนใช้ระบบน้ำหยดท่อที่นักเรียนใช้อ่ะต้องขนาดแบบอย่างนี้เลยไหม ไม่จำเป็นใช่ปะ เข้าใจปะยิ่งท่อใหญ่ราคายิ่งเป็นไงแพงถูกไหมในเมื่อถ้านักเรียนจะใช้ระบบน้ำหยดใช่ไหมคะระบบอัตโนมัตินักเรียนจะเห็นว่าตามฟาร์มที่เขาถ้าเคยมีโอกาสเนาะมันจะเป็นท่อเล็กๆใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยๆปล่อยแต่ว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์ที่เป็นไงคะเปิดปิดตามเวลาใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนก็ลองไปไปคิดเนาะว่าต้องมีอะไรบ้าง แล้วก็อันที่สามค่ะอันนี้สำคัญเนาะก็คือวาดภาพร่างค่ะของระบบน้ำในโรงเรือนมะเขือเทศ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานักเรียนออกแบบนะคะมันก็จะมีตัวอย่างนะคะ อ่ะ อยู่ในประมาณหน้ายี่สิบแต่ว่าไม่ ยี่สิบกับสิบ เก้านะคะแต่ว่าภาพร่างของในหน้ายี่สิบกับสิบเก้ามันเป็นภาพจริงไม่ใช่ภาพร่าง เพราะเวลานักเรียนวาดภาพร่างเนี่ยก็จะต้องระบุอะไรคะ ขนาดพื้นที่ใช่ปะแล้วก็ลองใส่ดูว่าจะมีรางน้ำหรือว่าแปลงมะเขือเทศกี่แปลงในโรงเรือนนะคะแล้วก็วาดมาว่าระบบน้ำของโรงเรียนจะจะไหลยังไงนะคะมีวาล์วปุ่มเปิดปิดอะไรอยู่ตรงไหนเซ็นเซอร์อะไรอยู่ตรงไหนนะคะก็ให้วาดออกมาเป็นภาพร่าง นะคะนี่คือกิจกรรมแรก อีกนิดนึงค่ะพลิกไปหน้ายี่สิบสองวันนี้จะมีสองกิจกรรมนะคะ กิจกรรม หนึ่งจุดสาม ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ นำความรู้เกี่ยวกับการออกแบบที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะมาทดลองออกแบบสนามเด็กเล่น อันนี้ไม่ช่วยคุณสมาร์ทแล้วนะนะคะโดยที่เขาก็จะมีข้อมูลมาให้นักเรียนก็วิเคราะห์ข้อมูลนะคะว่า ในชุมชนมีพื้นที่ทางนู้นนี้นะคะจะทำเป็นสนามเด็กเล่น เขา ให้นักเรียนตอบคำถามข้อที่หนึ่งนักเรียนคิดว่าข้อมูลเนี่ยมันเพียงพอไหม และต้องวิเคราะห์ อะไรต่อนะคะนักเรียนคิดว่าจะต้องใช้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะก็ลองวิเคราะห์มานะคะเมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วนักเรียนจะวิเคราะห์ข้อมูลอย่างไรเพื่อให้ได้กรอบของปัญหา นะคะจากนั้นก็เห็นตัวสีเหลืองๆใช่ไหมคะเขาก็ถามว่าขอบเขตปัญหาที่วิเคราะห์ได้มีอะไรบ้าง อันนี้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะบางคนอาจจะบอกว่ามีพื้นที่จริงแต่ติดปัญหาเรื่องอะไรคะงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือติดปัญหาเรื่องนู่นนี่นั่นแต่ละคนก็เสนอไอเดียมานะคะ นักเรียนต้องการความรู้เรื่องอะไรบ้างในการแก้ปัญหานี้แล้วก็ให้ยกตัวอย่างความรู้ที่ต้องใช้นะคะ นักเรียนจะใช้ความรู้นั้นเพื่อแก้ปัญหาย่อยอะไรหรือดำเนินการขั้นตอนใดและใช้อย่างไร สุดท้ายก็คือให้เขียนอะไรอีกแล้ว ภาพร่างนะคะเพราะนั้นจะเห็นว่าในกิจกรรมในบทที่หนึ่งอ่ะจะเป็นสถานการณ์ ตั้งมาให้นักเรียนทำไมคะฝึกคิดแก้ปัญหาแล้วก็วิเคราะห์ว่าต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างที่จะแก้ปัญหานั้นได้สุดท้ายจะต้องทำออกมาเป็นภาพอะไรคะภาพร่าง โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะจบกิจกรรมในบทที่หนึ่ง ในบทที่สองนะคะกิจกรรมของเราเนี่ย ครูจะมีคลิปวิดีโอให้ดูเหมือนเดิมเพื่อให้นักเรียนได้รู้เนื้อหาแต่ เวลาเราอยู่กันในห้องอ่ะ เราจะ discuss เป็นงานที่นักเรียนจะทำแล้ว เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ onsite จะมีโอกาสเอาชิ้นงานมาปรึกษา เพื่อให้งานมันเสร็จทันแล้วสามารถตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอแล้วส่งได้ เข้าใจไหมคะซึ่งครูปาบอกไปแล้วว่าตอนแบ่งกลุ่มให้นักเรียนแบ่งกลุ่มแบบคนที่ทำไมด้วยกัน onsite อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มคนที่ onsite อยู่ด้วยกันซึ่งกลุ่มมีได้ตั้งแต่กี่คนหนึ่งสองสามไม่เกินสี่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่สัปดาห์หน้าในรายวิชานี้เราจะเอาปัญหาของใครคะ ของนักเรียนมาช่วยกันวิเคราะห์ความเป็นไปได้นะคะซึ่งจะเป็นการให้คำปรึกษาแบบเป็นไงคะกลุ่มต่อกลุ่ม นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เรียนออนไลน์ก็อาจจะใช้ช่วงนี้ ว่างไปก่อน นะคะแต่ว่าครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นออนไลน์ก็ต้องเข้ามาเช็คชื่อ โอเคนะคะประมาณนี้นะส่วนคนที่เจอกันในห้องก็คือเอาข้อมูลมาปรึกษานะคะจะได้ดำเนินการงานได้สำเร็จ อ่ะอีกหนึ่งเรื่องชี้แจงค่ะ วันศุกร์เป็นห้องพวกเราใช่ไหมเป็นกลุ่มเราที่ต้องมาเรียนใช่ไหมคะ วันศุกร์ทั้งครูปาและครูนิวไม่อยู่ครูนิวไปราชการ ครูปาลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์ก็ดูแลตัวเอง นะคะวันศุกร์ดูแลตัวเองนะตอนเช้าก็จะไม่มีครูมาโฮมรูมนะคะ ไม่ต้องสงสัยนะว่าครูเขาหายไปไหนนะคะอ่ะส่วนพรุ่งนี้นะคะใบเสร็จให้นำมาส่งนะคะสำหรับกลุ่มที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะพรุ่งนี้นะคะใครจะเอาใบเสร็จให้เอามาได้ ต้องใช้ใบเสร็จจริงอะ เออ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันค่อยให้เนาะส่วนวันศุกร์ วันศุกร์อะไม่มีใครรับใบเสร็จได้เพราะว่าทางครูปาและครูนิวไม่อยู่นะคะงั้นก็เป็น วันอะไรวันอังคารเนี่ยสำหรับกลุ่มนี้อ่ะก็แล้วแต่ โอเคค่ะสามารถทำกิจกรรมได้เลยเดี๋ยวครูขออนุญาตเช็คชื่อเนาะ เช็คใน พี เอส School เลยดีกว่าจะได้เสร็จเลย ไม่จะแค่รายงานในระบบเฉยๆ จะบอกว่าเวลาสอนเคมีไม่เคยได้แนบรูปเลยเพราะว่า ไม่มีเวลา เต็มแม็กตลอด จตุรงค์ปฏิพัฒน์
มาครับ
เออเข้าแล้ว พันวัฒน์ วรากร
มาครับ
ทีทัศน์นันทิพัฒน์
มาครับ
หทัยทัศน์กิตบุญ
มาครับ
อนันตชัยชยกร นาลินี ปุณณิพัฒน์
มาค่ะ
ทิติรัตน์สุพัญญา
มาค่ะ
พรพันธ์จิราพร
มาค่ะ
ชนนิพาลลิดา
มาค่ะ
ณัฐธิดา
มาค่ะ
รัศมา
มาค่ะ
อภิชยา
มาค่ะ
นันพัฒน์
มาค่ะ
แว่นฟ้า พิมวิภา
มาค่ะ
วริศลา ลิลดา กันวลา กิติการพลอยพันธ์กฎชกร สุธาสินี ณัฐลินี
มาค่ะ
อโรชาสสิการ พัชราพร โทรมาแต่ไม่เข้าเรียน สุพนุช พัฒนัน กันดารัตน์
มาค่ะ
มีใครเพิ่มเติมไหมคะ ภัทรพรมาไหมคะ กฎชกร อ่ะส่งข้อมูลนะคะ ขา ได้ค่ะ ได้ค่ะ สรุปการทำงานของวัคซีน เอ่อ อันเนี้ยเหมือนบอกสาเหตุปะ คือคือครูอยากรู้ว่า ตัววัคซีนอ่ะมันไปกระตุ้น ภูมิคุ้มกันได้ยังไงหมายความว่าในในภาพอันนี้มันเป็นประวัติใช่ปะซึ่งครูไม่เอาแล้วเออแล้วก็อันนี้เป็นภาพเรื่องสาเหตุของไข้ทรพิษครูก็ไม่เอาแล้วครูต้องการภาพที่ หนูแสดงให้เห็นว่าตัววัคซีนมันคือเชื้อโรคที่มันอ่อนแรงแล้วมันก็ไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดี เข้าใจปะก็คือหนูอาจจะต้องแบบเหมือนหาสัญลักษณ์อะสื่อแอนติบอดีหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วแบบตอนแรกยังไม่รับวัคซีนหนูอาจจะบอกว่าก่อนรับวัคซีน อาจจะมีแอนติบอดีคือไม่มีเลยหรือแบบมีน้อยมากแต่พอรับวัคซีนไปแล้วจำนวนแอนติบอดีก็เพิ่ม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 ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีอ่ะขั้นต่อมาพอรับเชื้อโรคจริง สมมติว่าติดเชื้อ ภาพก็จะต้องเป็นเหมือนกับว่ามีการสู้รบกันแต่ว่า เราก็จะชนะเพราะว่าร่างกายมันสามารถสร้างกำลังหรือขุนพลในการไปต่อสู้ได้แล้วอะไรประมาณนั้น เออก็คือไม่ไม่เอาประวัติไม่ไม่เอาสาเหตุการเกิดแล้วเอาแบบ คือหนูต้องอธิบายให้ได้ว่าวัคซีนมันไปทำยังไงทำไมมันถึงฆ่าทำไมมันถึงป้องกันให้เราอะไม่ไม่ติดโรคได้ คือตอบคำถามนี้ให้ได้หนูจะสื่อภาพออกมายังไงก็ได้
ปลาสลังเฮค่ะ
ซึ่งแป๊บนึงนะซึ่งแต่จริงๆซึ่งแล้วแต่วัชนิดของวัคซีนนะบางชนิดของวัคซีนก็ไม่ได้เพิ่มแค่แอนติบอดีนะมันจะมี T cell มันจะมีแอนติเจนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคำศัพท์ที่หนูจะได้รู้เพิ่มขึ้นจากการทำ มา
ครูถูก ครูทำให้เราต้องตอบรับครูต้อง ฮัลโหลของเราไอโฟนสิบสามนะคะ
เดี๋ยว
ครูอันเนี้ย หนู โจทย์เวลาออกครูออกโจทย์อะคือต้องต้องต้องดูยังไงอะครูครูจะออกยังไงคะถึงจะรู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยคือเรื่องนี้รวมทุก
อืม
ทุกสูตรที่เรียนมาเลยเหรอครู
ใช่ค่ะจะใช้ทุกสูตรที่เรียนมา
แล้วเวลา
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นมีกรดธรรมยากับเบสผสมกัน
ค่ะเวลาออกโจทย์อะก็คือหนูหนูหนูคิดแบบนี้ได้เลยไหมครูว่าอันแรกก็ต้องเป็นสูตร buffer อันที่สองไฮโดรไลซิสแล้วก็อันที่สองจะเป็น
ก็ประมาณนั้นได้เพราะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างเบสอ่อนกับกรดแก่อีกทีนึง
ครูครูอยากอยากรู้สูตรหามวลคืออันนี้ถูกไหมครูหรือว่าผิดคะ
ถูกแล้ว แต่ว่าเออปกติอะปริมาตรอะจะไม่ได้กำหนดมาเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร คือในทางห้องปฏิบัติการอะหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรคือหนึ่งลิตรมันเยอะมาก
ครูสอน factor เปลี่ยนหน่วยอีกรอบนึงได้ไหมครู
เดี๋ยวหนูไปเอาสมุดมาก่อน
คำว่า factor เปลี่ยนหน่วยอ่ะก็คือหนูก็ต้องดูอ่ะสมมติว่าถ้าโจทย์ให้ข้อมูลว่า เอช ซี แอล ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสามอยู่ในสารละลายปริมาตรสมมตินะห้าสิบลูกบาศก์เซน หนูอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรถ้าหนูอยากจะเปลี่ยนเป็นโมลหนูก็เอาโมลไว้ทางซ้ายเครื่องหมายเท่ากับข้อมูลอะไรที่โจทย์ให้มาให้ไว้ทางขวา ความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลในสารละลายหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรถูกไหมหนูจะเห็นว่าตอนนี้ถ้าใช้ factor อะ โมลกับโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรมันไม่เท่ากันหนูอยากได้แค่โมลเพราะฉะนั้นต้องตัดหนึ่งนี้ออก ก็ต้องมาคิดต่อว่าแล้วมันมีปริมาตรเท่าไหร่ก็คือมีห้าสิบ แต่หน่วยเห็นป่ะมันไม่เหมือนกันบอกแล้วว่าเวลาทำแลบไม่มีใครใช้หนึ่งลิตรหรอกเราใช้หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนเพราะฉะนั้นหนูก็เลยจำเป็น
ลูกลูกบาศก์เซนคือ ดี เอ็ม กำลังสามใช่ไหม
ลูกบาศก์เซนคือมิลลิลิตร ดี เอ็ม กำลังสามคือลิตร หนึ่งพันมิลลิลิตรจะเท่ากับหนึ่งลิตร หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสามจะเท่ากับหนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม หนึ่งมิลลิลิตรจะเท่ากับหนึ่ง ซี เอ็ม กำลังสามเพราะฉะนั้นหนึ่งลิตรก็คือเท่ากับ
หนึ่ง
หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม อืมงั้นถ้าหนูจะตัดหน่วยปริมาตรสองอันนี้ออกหนูก็ต้องมี factor ใช่ไหมซึ่ง factor ตัวเนี้ยมันคือความหมายเดียวกันคือมันไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยนเราแค่จะบอกว่าในสารละลายหนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งพัน
เออแค่นี้ ซึ่งถามว่าสองตัวนี้มันก็เหมือนคูณบนคูณล่างด้วยตัวที่เท่ากันจริงป่ะ
ค่ะ
ถูกไหมก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้มีผลเปลี่ยนกับตัวเลขแต่ว่ามันจะเปลี่ยนหน่วย เพราะนั้นลูกบาศก์เซนตัดลูกบาศก์เดซิเมตรตัดอ่ะหนูก็จะได้หน่วยเหลือโมลอย่างเดียวแหละก็ตอบได้แล้ว
ครูเราแล้วตอนที่แล้วตอนที่เราหาเกลือเบสอย่างเดียวอะครูครูเอาที่เอาหนึ่งพันมาคูณข้างบนคูณข้างบนอะครู
อ่ะตอนที่หาเกลือเบสคือหนูต้องหาออกมาเป็นโมลที่เหลือแสดงว่าตอนนั้นอ่ะหนูจะรู้โมลเกลือ ใช่ไหมพอรู้โมลเกลือคราวนี้ factor หนูมันจะเปลี่ยนกลับเพราะมันต้องเปลี่ยนจากหน่วยโมลเป็น ความเข้มข้น
ในความเข้มข้นคืออะไรอะครู
อ่ะ ก็โมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสลับกันอันนี้คือมันรู้ความข้นแล้วเปลี่ยนเป็นโมลแต่อันนี้รู้โมลแล้วเปลี่ยนกลับไปเป็นความข้น ใช่ไหมงั้นถ้าหน่วยถ้าสิ่งที่หนูอยากรู้คือหน่วยโมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสามหนูรู้โมลมาแล้วสมมตินะอ่ามี เอ็น เอช สี่ ซี แอล ศูนย์จุดห้า โมลอย่างเงี้ย ใน ปริมาตร หนึ่งร้อยใช่ป่ะ ต้องรู้โมลหรือปริมาตรใช่ไหมถึงจะเปลี่ยนเป็นความข้นได้ เพราะฉะนั้นหนูรู้อะไรโจทย์บอก ศูนย์จุดห้า โมลตอนนี้หนูรู้โมลตัวข้างบนแล้วเห็นไหม อยู่ในปริมาตร หนึ่งร้อยเป็นตัวหาร แต่หน่วยยังไม่ได้เห็นปะเพราะหน่วยที่หนูอยากได้คือโมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสามแต่ตอนนี้มันเป็นโมลต่อ ซี เอ็ม กำลังสามมันก็ต้องคูณ factor ไง คูณอะไรล่ะข้างบนต้องเป็นอะไร
หนึ่ง
ใช่ แล้วข้างล่างก็เป็น หนึ่ง
ญาติไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะ ได้ยัง
ได้
โมลต่อ ดี เอ็ม กำลังสามแค่นี้เอง
ครูครูมีอีกครูไม่มาวันศุกร์อะเราต้องถามทีเดียวว่าครู ครูห้ามรำคาญ
ไม่ได้รำคาญเลย
ครูครูอันนี้คือเวลาเราหาก่อนถึงจุดสมมุติเราต้องหา ทับของทั้งสามตัวเลยก็คือของ ของของเบสแก่กรดอ่อนแล้วก็เกลือเบสสามตัวใช่ไหมคะ
หมายถึงยังไงคะ
แบบ
ไม่เข้าใจคำถาม
หามวลทั้งสามอันแล้วก็ หามวลทั้งสามอันก่อนใช่ไหมครู
อันดับแรกให้หาโมลเฉพาะของสารตั้งต้นก่อน เพื่อที่จะรู้ว่าใครหมดใครเหลือจะได้รู้ว่ามันเป็นสูตรไหน เข้าใจปะพอหนูรู้ว่าอ่อนเหลือปุ๊บมันเข้าเรื่อง buffer พอเข้าเรื่อง buffer ชีวิตก็จะต้องคิดต่อแล้ว ก็ต้องมาหาว่าอ่ะตกลงแล้วเหลือเท่าไหร่เพราะอันนี้สิ่งที่หนูหามามันแค่เริ่มต้นถูกไหม โมลเหลือเท่าไหร่ก็จับมากลบน้อยนี่คือหลักการคิดหนูก็จะรู้ว่าอ๋อเหลือเท่านี้โมลเห็นไหมแต่หน่วยเป็นโมลแสดงว่าเดี๋ยวหนูต้องเปลี่ยนจากโมลเป็นความเข้มข้นเพราะว่าในสูตรอะต้องแทนค่าเป็นความข้น ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเปลี่ยนปะข้างบนจะคูณพันส่วนหนึ่งก็เหมือนที่อธิบายเมื่อกี้เนี่ย V ตรงนี้ต้องเป็น V รวมเพราะหนูเทกรดกับเบสผสมกัน เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ตอนนี้เป็นความข้นของกรดที่เหลือแล้ว ถูกปะแต่ในสูตรอ่ะมันไม่ได้มีแค่ความข้นกรดที่เหลือมันมีเกลือที่เกิดขึ้นด้วยใช่ปะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาหาโมลเกลือแล้วถามว่าโมลเกลือเกิดเท่าไหร่อ่ะ ผลิตภัณฑ์จะเกิดเท่ากับตัวหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าตัวหมดคือตัวนี้ก็คือเกิดเท่าแกอ่ะก็คือเกิดหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามแต่หน่วยเป็นโมลเห็นไหมก็ต้องมาใช้ factor เปลี่ยนโมลให้เป็นความ
เข้มข้น
เข้มข้นก็คูณพันหาร หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม
นี่ก็แทนค่าสูตรได้เลยใช่ไหมครู
ใช่พอได้มาพอรู้ความข้นของกรดที่เหลือเกลือที่เกิดค่า เค เอ โจทย์บอกมาก็แทนค่าในสูตร buffer ก็จบ
ครูถ้าสมมติว่าสมมติสมมติว่าครูสมมติว่าครูไม่ให้อันอันนี้มาบอกว่าถึงจุดไหนจุดไหนอ่ะแล้วพอหนูคิดได้ความเข้มข้นเท่ากันหนูก็ต้องรู้เลยว่าต้องใช้กรดไฮโดรลิซิสใช่ไหมครู
ใช่ ใช่ต้องรู้เองตอนนี้คือครูไกด์ให้แต่ถ้าต่อไปในโจทย์จะไม่มีการวงเล็บมาให้ เด็กก็ต้องรู้เองว่าอ๋อแสดงว่าตอนนี้เรื่องที่เรากำลังจะทำคือครูกำลังจะให้เราคำนวณเรื่อง buffer นะตอนนี้คือต้องใช้ไฮโดรไลซิสนะตัวนี้คือแก่เหลือนะก็คือจะไม่มีการวงเล็บบอกแล้ว
ครูถ้าแก่แก่เหลือหนูต้องรู้เลยว่าคือต้องใช้หาแก่อย่างเดียวไม่ต้องใช้สูตรอะไร
ก็เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้สูตรอะไรใช่
ครูหนูงงต้องหาแก่เนี่ยครู
ไม่ควรงงเลยงงตรงไหนอะ
อันนี้คือแก่เหลือแล้วก็หาแก่ใช่ไหมครู
ก็ถามว่าเหลือเท่าไหร่ก็เอามากลบน้อย
อ๋อเอานี่ลบนี่
อืม
แล้วเราก็หานี่เหมือนอันหามอนนี้เลยแล้วก็ได้เลยใช่ไหมครู
เออใช่ เออ
แล้วก็เบสก็ทำเหมือนกันใช่
ใช่
กดแก่ก็ทำเหมือนกันใช่ไหมครู
กรดแก่ก็ทำเหมือนกันแต่ว่ากรดแก่กับเบสแก่ต่างกันตรงที่ถ้าเป็นเบสแก่ต้องหาผ่าน พี โอ เอช ก่อนจึงจะได้ พี เอช แต่ถ้าเป็นกรดแก่คือได้ พี เอช เลย
ครูครูบอกแอบแอบบอกแนวข้อสอบไปด้วยนะครูหมายถึงว่า
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกเลย
สมมติสมมติครูสมมติ
เดี๋ยวจะบอกในห้องตอน
กดทั้งหมดทั้งหมดเลยใช่ไหมครูกดเบสทั้งหมด
ตอนก่อนสอบ เดี๋ยวจะบอกเรียงข้อให้เลยไม่ต้องห่วง
ครูจริงอะ
จริง
มีเฉลยได้ไหมครู ค่ะ
ค่ะ ทำให้ได้ละกัน อ่ะโอเคค่ะทางบ้านลูกสามารถออกได้เลยนะคะครูปาเช็คชื่อเสร็จแล้วใครมีคำถามไหมคะ อ่ะถ้าไม่มีคำถามออกได้เลยนะคะเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เนาะ อย่าลืมเอาใบเสร็จมานะคะ